สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปิดตำนานหมอดูชื่อดังเมืองไทย อรรถวิโรจน์ ศรีตุลาเสียชีวิต เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก เฟซบุ๊กทวีนันท์คงครานได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขออนุญาตชี้แจงข่าวเศร้าค่ะ พี่จิ๋มสุขุม ฝากทุกท่านว่าคุณอรรถวิโรจน์ ศรีตุลาถึงแก่กรรมแล้ววันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก ช่วงบ่ายๆ ที่โรงพยาบาลศิริราช เริ่มสวดอภิธรรมศพวันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกหก ศาลา สิบเอ็ด วัดพระศรีมหาธาตุ สวดพระอภิธรรม แปดถึงสิบสอง มิถุนายน สองห้าหกหก ฌาปนกิจวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกหก วันแรกเริ่มสวดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากนั้น สิบแปดนาฬิกา แจ้งกำหนดเบื้องต้นก่อนเท่านั้นนะคะ ท่านอรรถวิโรจน์เป็นปูชนียบุคคลที่น่าเคารพย่อง เป็นความสูญเสียครั้งสำคัญของวงการโหราศาสตร์ กราบแสดงความเสียใจต่อครอบครัว ญาติสนิท มิตรสหายทุกท่านด้วยนะคะ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณอรรถวิโรจน์ ศรีตุลาครั้งนี้อย่างสุดซึ้ง ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ